ผมจะมาพูดถึงเรื่องของผิดพันธุ์ลดน้ําหนักนะครับคือพร้อมไว้ผิดพันธุ์ตัวนี้เป็นผิดพันธุ์ที่ผมมีความภูมิใจมากนะครับเนื่องจากว่าแรงบันดาลใจในการทําผิดพันธุ์ตัวดังกล่าวเนื่องจากลูกชายผมน้ําหนักถึง140กิโลนะครับแล้วก็ออทาให้เขาเนี่ยสูญเสียความมั่นใจนะครับแล้วก็สิวแล้วก็ไขมันในตัวก็จะสูงมาก ผมใช้เวลาพัฒนาสินค้าตัวนี้มากกว่าถึงวันนี้ก็มากกว่าห้าหปีแล้วนะครับเราพัฒนามาโดยตลอดนะครับสินค้าตัวนี้มีความปลอดภททัยถ้าเทียบกับสินค้าในท้องตลาดที่ส่วนใหญ่จะแฝงไปด้วยของกลุ่มที่เราเรียกว่าไซบูทามีนนะครับหรือว่าโอลิสเตตสารที่ไปไปยับยั้งการเจริญของไขมันซึ่งจริงๆแล้วการลดน้ำหนักตัวนั้นมันไม่ได้มันไม่ได้ไไดเกิดจริงนะครับสารตัวพร้อมไว้ตัวดังกล่าวเนี่ยมีสารสาคัญอยู่ก็คือ1นึ่งแอลคาดีทีนนะครับซึ่งไอตัวนี้จะไปช่วย สลายไขยมันเก่าที่อยู่ท่างกายเ,ยเปลี่ยนเป็นพลัางงานขณะเดียวกันนะครับเราก็มีสารสกัดจากกาแฟซึ่งเราเรียกว่าคอโรจินิกแอซิดซึ่งน้อยคนนักจะรู้จักสารตัวเกล่าวนี้คอโรจินิกแอซิดตัวนี้นะครับมันจะช่วยลดไขมันนะครับทั้งไขมันวิซอร์เบลแฟตและสับคิวเทเนนแฟตคือไขมันทั้ง,งบริเวณที่อยู่ไขมันหน้าท้องและไขมันที่อยู่ใน,ในที่เกาะอ,อยู่กับอวัยวะภายในร่างกาย ทำให้ร่างกายเราเนี่ยโดยเดินวมเนี่ยก็จะมีไขมันที่ก็จะมีทําให้ค่าของไขมันลดลงพอไขมันลดลงเนี่ยเราลดน้กก็ค่อยลดลงนะครับแต่การลดน้ําหนักนะครับไม่สามารถพึ่งพาปิดพันเพียงอย่างเดียวได้เราต้องอาศัยการการออกกําลังกายช่วยนะครับเพราะฉะนั้นกเมื่อรเราดื่มครืองไว้เราควรจะออกกาลังกายอย่างน้อยวันละพึ่งชั่วโมงนะครับแล้วขณะที่ลดน้ําหนักนะครับมื้อเช้าเราทานอาหารปกติมื้อกลางวันเราเริ่มลดลงมื้อเย็นเราก็ค่อยตัดทิ้งไปได้เลย แล้วจําไว้เลยว่าการลดน้ําหนักให้เราเพิ่มให้เราลดปริมาณแป้งแต่เมื่อเราหิวให้เราเพิ่มโปรตีนโปรตีนที่ดีที่สุดคือไข่ต้มเราไข่ต้มนะครับว่ากินแต่ไข่ขาวมาจิ้มน้าพริกกับผักลวกแค่นี้นะครับก็ทําให้การลดน้ำหนักเราจะได้ผลแล้วทุกครั้งเมื่อเราถ,ถึงจุดที่เราเริ่มรู้สึกว่าน้ําหนักเราไม่ค่อยจะลงแล้วนะครับให้เราอัดโปรตีนไปให้เยอะนะครับช่วงนั้นกล่าวเนี่ยร่างกายก็จะ ขับแป้งออกไปแล้วก็จะเปลี่ยนจากโปรโตีนมาเป็นไอเป็นกล้ามเนืน้อทำให้การลดน้ำหนักของเราในคุ่ก็ค่อยจะลดลงลดลงน้ำหนัก,กค่อยๆลดลงเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงน,นะครับจำไว้เลยว่าไม่มีสูตรสาเร็จการลดน้ําหนักการลดน้ําหนักต้องอาศัยผิดพันธุ์ที่ดีและมีความปลอดภัยที่สูงนะครับแล้วก็ไม่มีไม่เกิดผลของการที่เราเรียกว่าโยโย่เอฟเฟกต์เนื่องจากพร้อมไว้เรามีสารตัวหนึ่งก็เรียกว่ากล e ูโคเนโอจีเนสินทิปิเตอร์คือสารยับยั้งการเกิดโยโย นะครับที่เกิดตัวนี้เรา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 ,เรามีความปลอดภัยสูงแล้วก็ไม่โยโย่แน่นอนนะครับเพราะเรามือเราใช้ตัวนี้ขอให้เราเนี่ยมีความอดทนนะครับแล้วก็ทานาลดปริมาณแป้งลงทานโปรตีนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มื้อเย็นเราค่อยๆตัดทิ้งออกไปได้เลยนะครับเราไม่ติดจุกจริงๆแค่นี้นะครับความสุริีขการลดน้ำหนักเรามีอย่างแน่นอนลูกชายผมเคยน้ําหนักสูงสุดถึง140กิโลปัจจุบันนี้น้ําหนักที่เคยช่างล่าสุด อยู่ที่7.4.2กิโลเท่านั้นเอง